อย่าเพิ่งผ่าตัดปวดสะโพกร้าวลงขาถ้าคุณไม่ได้ฟังคลิปนี้สวัสดีครับไม่อยากพามาหาหมอซันวันนี้ถ้าคุณปวดสะโพกร้าวลงขาเดินลำบากเดินยากเหมือนเคสนี้ฮะคุณดูคนไข้เคสนี้ครับเป็นนะครับว่าเดินเป็นยังไงฮะกระเพกครับทุกคนเห็นไหมฮะ คนไข้ครับมีปัญหาเรื่องการปวดสะโพกร้าวลงขาข้างซ้ายครับเจ็บตรงนี้ฮะข้างซ้ายและคุณสังเกตเวลาเดิน เห็นไหมคนไข้ใช้ขาข้างขวาเดินอย่างเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเคสนี้ฮะนี่เป็นเคสที่คนไข้ไปผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วครับเป็นผ่าตัดหลังมาเรียบร้อยแต่อาการไม่ดีขึ้นคีย์ขึ้นอย่างนี้ฮะไม่ใช่ว่าการผ่าตัดไม่ดีไม่ใช่การผ่าตัดไม่ช่วยแต่วันนี้คุณรู้ไหมว่าปวดสะโพกร้าวลงขาคืออาการไม่ใช่โรค แล้ววันนี้คุณรู้หรือยังว่าอาการที่คุณเป็นคุณเป็นโรคอะไรหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ปวดสะโพกร้าวลงขานี่ครับคือหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทตัวนี้ก็ทำให้คุณปวดสะโพกร้าวลงขาได้ แต่บอกเลยว่าเคสนี้ไม่ใช่ครับเคสนี้เป็นสาเหตุนี้ครับนี่ฮะกล้ามเนื้อสะโพกตรงนี้หนีบเส้นประสาทตรงนี้ครับเส้นประสาทตรงนี้เลี้ยงมาเลี้ยงขาครับทำให้คนไข้มีปัญหาเรื่องการเดินแล้วก็ปวดตึงนั้นลงขาไม่ได้มีปัญหาที่หมอนแต่อย่างใดดังนั้นครับถ้าวันนี้คุณเข้าใจวันนี้ว่าปวดสะโพกร้าวลงขาคืออาการไม่ใช่โรคคีย์สำคัญผมเน้นแล้วนะขอร้องกลับไปรักษาโรคไม่ใช่รักษาแค่อาการไม่อย่างนั้นคุณจะต้องผ่าตัดเหมือนคนไข้นี้แต่มันก็ไม่หายสุดท้ายเคสนี้มาฟังเข็มหมอซันแล้วคนไข้อาการดีขึ้นดังนั้นครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด save กดเตือนบอกเลยว่า อย่าเพิ่งรีบผ่าตัดถ้ายังไม่ได้ฟังคลิปนี้สวัสดีครับ